ก็สิขึ้นสองก็สิกรีดง่ายขึ้นนะครับ ขึ้นแรกเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยนะครับแข็งนะการไหลนะครับก็เริ่มดี ดีขึ้น ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาสวนยางแปลงใหญ่นะครับแปลงอายุยี่สิบกว่าปีนะครับ อันกรีดก็มากรีดให้พี่น้องดูนะครับในคืนสองนะครับว่า ที่หยุดมาอาทิตย์หนึ่งนะครับในคืนสองสิไหลดีบ่นะครับ ผมกรีดให้พี่น้องเบิ่งก็อาจสิเป็นต้นใหญ่ๆนะครับมีตุ่มมีตอมีรอยบาดบ้างนะครับก็ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของการกรีดยางนะครับก็คงสิมีบาดบ้างนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่สิบสองสิงหาคมนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มื้อนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับผู้ใด ที่มีแม่อยู่ก็ดูแลแม่ให้ดีนะครับเพราะว่าแม่เพิ่นให้ชีวิตเฮามาเฮา จังได้มาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างในมื้อนี้ได้นะครับก็ย้อนแม่นะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ทุกท่านที่เป็นแม่นะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ ผู้เป็นลูกก็ดูแลแม่ให้ดีนะครับ ก็ ผมก็บ่มีแม่แล้วล่ะเพิ่นบ่อยู่นำนะครับก็ก็บ่เป็นหยังนะครับชีวิตคนเฮามันก็ ต้องมีถึงจุดจุดนั้นทุกท่านทุกคนนะครับก็ ก็ดูแลเพิ่นให้ดีเท่าที่เฮาสิเฮ็ดได้นะครับ ที่เพิ่นอยู่นำเฮาอยู่ช่วงนี้ก็ อย่าถิ่มอย่าปล่อยอย่าปะเพิ่นนะครับดูแลเพิ่นให้ดีนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับคืนสองว่าสิออกบ่นะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องก็ มากรีดยางคืนที่สองนะครับมื้อนี้ ท่านก็ว่าอยากเห็น ยางคืนสองมันสิออกบ่นะครับ เพราะว่าหยุดมาหลายมื้อนะครับ ผมหยุดเกือบเป็นอาทิตย์นะครับด้วยฝนตกนะครับ นี่นะครับการออกก็ที่ประมาณนี้ล่ะนะครับไหล ดีอยู่นะครับ มาครับมือกล้อง อ่า ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับพี่น้องก็บ่ฮู้ว่า ทางพี่น้องเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวหลอกขี่ก่อน ปักลงไปครับนี่ขึ้นสองนะครับ นี่ คันถ้าเฮาหยุดมาดนนะครับเฮากรีด เฮาหยุดมานานหลายวันนะครับกรีดขึ้นสองก็สิ ก็สิเพิ่มการออกขึ้นมาได้บ้างนะครับ แต่ว่า อ่า หยุดหลายมื้อมันเป็นผลกระทบหลายอย่างนะครับกับต้นยางนะครับ ที่กระทบที่สุดก็คือรายได้ นะครับ รายได้ของเฮาเองนะครับ มัน กระทบอย่างแรงเลยล่ะพี่น้องว่าคือผมบ่นะครับ อืม นี่ครับ ถ้วยกับอันนี้มันล่มนะครับก็ต้องเลื่อนขึ้นมาใกล้นะครับ ขึ้นมาชิด ช่วงนี้โน่นอยู่อ่าตรงแปลงนี้นะครับล่ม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 แรงนะครับ นี่ก็กรีดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนี่นะครับ นี่ขึ้นสองนะครับก็ รู้สึกว่ายังหยดอยู่นะครับ พวกนี้กรีดไว้แล้วนะครับ นี่ ให้พี่น้องเบิ่งตัวกรีดไว้แล้วนำนะครับนี่ การกรีดการไหลก็สิประมาณนี้นะครับ ต้นน้อยต้นเล็กก็ออก ต้นใหญ่ก็ออกแน่อยู่นะครับ พวกนี้ถ้วยอ่าแปดร้อยซีซีนะครับพวกนี้ ช่วงอ่า นี่นะครับ ช่วงนี้สิเป็น ยางตายหน้าตายหลายนะครับช่วง หนึ่งเกือบเกือบสิบต้นนะครับเรียงกันลงมานี่ ด้วยสาเหตุ อ่าอิหยังต่างๆก็บ่บ่รู้นะครับเพราะว่า นี่นะครับมีมีมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบกับผมนะครับ นี่นะครับเบิ่ง มองต้นน้อยนะครับ ต้นใหญ่ นี่ เจาะเบิ่งแล้วนะครับก็ออกออก ออกหน่อยๆนะครับเปลือกใส่ข้างในเป็นสีเหลืองนะครับผมก็เลย ก็เลยปล่อยไว้นะครับ บ่กรีด นี่ ตัวนี้ก็เพิ่งเปิดใส่ เดี๋ยวมาเบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งยางหน้าตายนำนะครับพี่น้องช่วง แปลงนี้ช่วงนี้เป็นเป็นพันหกศูนย์ศูนย์นะครับ ก็สิขึ้นสองก็สิกรีดง่ายขึ้นนะครับ ขึ้นแรกเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยนะครับแข็งนะการไหลนะครับก็เริ่มดี ดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อ่าก็สิดีคิดว่าน่าสิดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ การกรีดในคืนสองนะครับ อยากแนะนำพี่น้อง เรื่องการกรีดน้ำเล็กหน่อยนะครับ การ กระตุกนะครับอย่าไปกระตุกยาวนะครับ กระตุกสั้นๆก็ได้นะครับพี่น้อง น้องมือใหม่บางท่านว่าการกรีดยางมัน เปิดหน้าใหม่มันลำบากยากเย็นนะครับมันก็มีแน่อยู่นะครับเพราะว่าเฮามือใหม่นะครับก็ ก็อดทนเอาซะก่อนนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับ การฝึก ที่ดีก็เฮ็ดให้เฮาชำนาญได้เร็วขึ้นนะครับ มันสังเกตนะครับ ช่อง YouTube หลายๆช่องเพิ่นเฮ็ดลงไว้นะครับ ก็ไปฝึกฝน ไปเรียนนะครับถ้าเฮาบ่เรียนบ่ฝึกฝนนะครับ มือใหม่นะครับมันก็สิ เฮ็ดให้เฮา อ่า การกรีด เฮาบ่ฮู้เทคนิคหยังต่างๆมันก็สิทำให้เฮา กรีด เป็นได้ช้านะครับ แล้วก็หน้ายางเฮาอาจสิเสียหายได้นะครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับเพื่อ ให้เฮา พามาเบิ่งซื่อๆดอกนะครับมื้อนี้บ่มีเทคนิคอิหยังหลายนะครับก็เพียงแต่อยากให้พี่น้อง เบิ่งว่า ยางคืนสองนะครับมัน มันออกได้ส่ำใดนะครับโอ้ ล้นถ้วยนะครับตัวนี้แต่แต่ไหลช่วงแรกสิไหลช้าอยู่นะครับเบิ่งพี่น้อง เบิ่งข้างหลังนะครับ ล้นถ้วยได้ต้นนี้นะครับเบิ่งต้น ถ่ายออกไปให้พี่น้องเบิ่งไกลๆต้นใหญ่นะครับพี่ ขึ้นสองนะครับขึ้นนี่ ก็คงสิบ่มีหยังหลายนะครับก็คงสิฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าทั้งพุ่นก็คือสิกรีดแล้วเบิดแล้วนะครับพามาเบิ่งว่าคืนสองมันสิออกได้ส่ำใดสวัสดีพี่น้องแค่นี้ครับ สวัสดีครับ